สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเอิญที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ตั้งอยู่ที่เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพ วันนี้จะมาแนะนำรถเข้าใหม่เป็นคันนี้เลย Toyota Hilux Revo 2.4 ตัว E ปี 16 นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 479,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ มาพร้อมเลขไมล์เพียง 177,000 โลนะคะ ทะเบียนรถ 1ทพุเท่ารจุฬา1694 เป็นป้ายกรุงเทพเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ก่อนรับชมคลิปนี้ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะ จะมาอัปเดตตัวรถให้กับลูกค้าได้ชมอีกนะคะ ถัดมาเลยคันนี้นะคะมาพร้อมไฟ multi-reflector นะคะ แล้วก็ได้ในส่วนของตัวรถที่เป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะ เงาๆแบบนี้เลยนะคะ พร้อมโลโก้โตโยต้าอยู่ตรงกลาง ต้องบอกก่อนว่าตัวรถคันนี้นะคะ เขาน่าจะเจาะในส่วนของตัวฝากระโปรงนะคะ และติดตัวคิ้วที่หน้าฝากระโปรงให้กับลูกค้านะ ในส่วนของตรงนี้เดี๋ยวติดให้กับลูกค้าด้วยเลยนะคะ ถัดมานะคะ ตัวรถคันนี้มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยกันชนด้านหน้าเป็นสีดำแบบนี้เลยบอดี้โดยรวมคันนี้นะคะ สีตัวรถสีเดิมๆสวยๆแบบนี้เลย ถัดมานะคะคันนี้มาพร้อมแม็กเดิมแท้จากโรงงาน หัวน็อต6รูนะคะ พร้อมยางที่จะได้เป็นยางของกู๊ดเยียร์เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ คันนี้เป็นยางกู๊ดเยียร์หน้ายางก็ถือว่ายางแบบใช้ได้งานได้อีกยาวๆเลยอ่ะถัดมาด้านบนตัวรถนะคะ มาพร้อมโลโก้ Hilux ด้านข้างตัวรถ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยรอบคันเลยนะคะ พร้อมกับตัวกระจกเดิมๆ มีโลโก้โตโยต้าให้กับลูกค้าได้เห็นแบบนี้เลย คันนี้มาพร้อมกับตัว Carry Boy ที่ติดตั้งมาให้กับลูกค้าเรียบร้อยเช่นเดียวกัน ถัดมานะคะ ตัวยางเส้นที่ 2 ได้เป็นยางกู๊ดเยียร์เช่นเดียวกัน คันนี้นะคะแม็กสวยๆเดิมๆ ไม่มีร่องรอยของการเกยฟุตบาทด้วยเลยนะคะ หัวน็อต 6 รู โครงสร้างบอดี้ของคันนี้เป็นโครงสร้างเดิมๆ ไม่เคยตัดต่อเลขตัวเครื่องเลขตัวถังนะคะ เพราะว่ารถทุกคันนะคะ ต้องโอนเข้าบริษัทเพชรยนต์ก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยโอนนะคะ เข้าเครือธนาคารหรือว่าเป็นชื่อของลูกค้านั่นเอง นี่ Prerunner อยู่ครบเลยสติกเกอร์นะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังตัวรถนะคะ ไฟท้ายเป็นแบบหลอดไส้นะคะ มาพร้อมโลโก้ Hilux ตัว E นะคะ แล้วก็ Hilux Revo ด้านหลังของคันนี้มาพร้อมเซ็นเซอร์นะคะ ที่โครเมียมนะคะ เงาๆทั้งสองฝั่งของตัวรถเรียบร้อยเลยนะ ด้านหลังนะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ ที่คอยเตือนให้กับลูกค้าด้วย ที่จับด้านหลังเป็นโครเมียมโลโก้อยู่ครบแบบนี้เลย สวยๆเดิมๆนะคะ สติกเกอร์นะคะ ด้านซ้ายด้านขวาของตัว Prerunner ก็ยังอยู่ครบแบบนี้เลยนะคะ ให้ลูกค้าได้เห็นแล้วก็มั่นใจว่าโครงสร้างตัวรถเป็นโครงสร้างเดิม สีเดิมๆแบบนี้เลย ถัดมานะคะ ตัวยางเส้นที่ 3 เป็นยางกู๊ดเยียร์เช่นเดียวกันนะคะ ยางปี 19 นะคะ สัปดาห์ที่ 42 แม็กเดิมๆโรงงานเลยนะคะ หัวน็อต 6 รูนะคะ ตัวแม็กไม่มีร่องรอยของการเกยฟุตบาทแบบนี้เลย โครงสร้างบอดี้ตัวรถคันนี้เป็นโครงสร้างเดิมๆเลยนะ มีเลยค่ะ Toyota นะคะ ถัดมานะคะ มาพร้อมไฟเลี้ยวกระจกมองข้างโลโก้ด้านซ้ายด้านขวาของตัว Hilux ก็อยู่ครบแบบนี้เลย ยางเส้นที่ 4 เส้นสุดท้ายก็เป็นยางกู๊ดเยียร์เช่นเดียวกันนะคะ ปี 19 สัปดาห์ที่ 42 แม็กเดิมแท้โรงงานหัวน็อต 6 รูนะคะ มาพร้อมโช้คคู่หน้านะคะ เดิมๆมาร์คแต้มสีก็ยังอยู่ครบให้กับลูกค้าได้เห็นเช่นเดียวกัน ใครที่กำลังมองหาตัวแคปนะคะ ยกสูงอยู่นะคะ สีบรอนซ์เงินดูแลง่ายรักษาง่ายแนะนำคันนี้เลย เดี๋ยวพาไปชมนะคะ ในส่วนของภายในของคันนี้กันว่าความกว้างแล้วก็ที่เก็บของด้านหลังจะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะลูกค้ามาชมภายในของตัวรถกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะที่ด้านประตูรถนะคะ มาพร้อมออปชันที่เป็นกระจกไฟฟ้าคนขับนะคะ มีเซ็นทรัลล็อกรถปลดล็อกให้เรียบร้อยเลยนะคะ พร้อมกระจกพับไฟฟ้าแล้วก็ปรับเลนกระจกเป็นออโต้เรียบร้อยแล้วด้วย การควบคุมการใช้งานเป็นตัวกุญแจนะคะ กุญแจรีโมทนั่นเองนะคะ พร้อมกับตัวพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน1ฝั่ง สามารถรับสายวางสายเชื่อมต่อบลูทูธก็ได้เช่นเดียวกัน ถัดมาเลยหน้าปัดตัวรถคันนี้เป็นหน้าปัดแบบดิจิตอลนะคะ ถ้าเกิดเสียบกุญแจนะคะ หน้าปัดเขาจะเป็นดิจิตอลเลยนี่มาพร้อมกับตัวจอนะคะ เป็นตัวจอ DVD นะคะ FM AM เชื่อมต่อบลูทูธก็ได้ด้วย เชื่อมต่อจากตัว USB นั่นเองนะคะ แอร์ปรับหมุนนะคะ คันนี้เป็นแอร์หมุนเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดมาพร้อมโหมดประหยัดน้ำมันแล้วก็ power เรียบร้อยเลย ภายในคันนี้นะคะ มาพร้อมเบาะผ้านะคะ เบาะผ้าเดินด้ายสีขาวแบบนี้เลยนะคะ เบาะผ้าภายในก็ถือว่าค่อนข้างที่จะดีนะคะ เพราะว่าเหมาะกับประเทศไทยนะคะ เพราะว่าเขาระบายความร้อนได้ดีนั่นเอง โครงสร้างตัวรถนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยไขรอยถอดนะคะ ตัวประตูของแคปนั่นเอง เม็ดอาร์คอยู่ครบเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ให้ลูกค้าได้มั่นใจว่ารถคันนี้สภาพโดยรวมคือสวยจริง นี่ด้านหลังนะคะ เขาจะเป็นตัวเบาะหนังนะคะ ที่เป็น สามารถยกถอดออกไปได้นะ เพื่อที่เอาไว้ทำความสะอาดนะคะ เครื่องมืออยู่ครบแบบนี้เลย แล้วก็แม่แรงนะคะ ก็อยู่ครบเรียบร้อยเลยนะ ที่อิงด้านหลังนะคะ ก็จะมาพร้อมกับกำมะหยี่นะคะ ที่ด้านหลังถือว่าสะอาดจริง เพดานด้านบนก็ไม่มีร่องรอย หรือว่ายันใด ๆด้วยนะคะ มีที่บังแดดมาให้ทั้งสองฝั่ง แล้วก็มาพร้อมกับไฟสองแผนที่นะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยเช่นเดียวกัน เดี๋ยวเปิดในส่วนของตัวเครื่องยนต์แล้วก็ห้องเครื่องของคันนี้ให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะว่า ห้องเครื่องเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวพาไปชมกันเลยพาลูกค้ามาชมห้องเครื่องของคันนี้กันเลยนะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่อง 2004 นั่นเองนะคะ มาพร้อมกับตัว มาร์คแต้มสีจากโรงงานนะคะ ที่สำคัญตัวเครื่องเป็นเครื่องเดิมๆไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มหรือว่ารั่วซึมเลยนะคะ โครงสร้างตัวรถนะคะ ตัวคานเม็ดอาร์ก็ยังอยู่ครบแบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับหัวน็อตที่ไม่มีรอยไขรอยถอดแบบนี้เลย เรามาดูที่แก้มด้านขวาตัวรถกันบ้างดีกว่านะคะนี่ มาพร้อมกับตัวฝากระโปรงรถนะคะ ที่ไม่มีรอยไขรอยถอด สลักด้วยโตโยต้าให้ลูกค้าได้เห็นว่าคันนี้เป็นฝากระโปรงเดิมนะคะ ที่มาจากโรงงานเลย มีแผ่นกันความร้อนติดตั้งมาให้เรียบร้อย พร้อมโครงสร้างเม็ดอาร์ครูกลมๆแบบนี้ก็ยังอยู่ครบเลยนะคะ สติกเกอร์ก็ยังอยู่ครบแบบนี้เช่นเดียวกัน หัวน็อตนะคะ สวยๆ ไม่มีรอยไขรอยถอด โครงสร้างตัวรถนะคะ เดิมๆเลย แบตเตอรี่นะคะ สวยๆเดิมๆเช่นเดียวกัน นี่ คานเดิมๆนะคะ เครื่องเดิมๆเลย ไม่มีน้ำมันไหลรั่วซึมเยิ้มนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังหากระบะแคปอยู่นะคะ แนะนำเลยนะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ 479,000 บาทเท่านั้นนะคะ เป็นรถปี 2016 เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ออกง่ายได้ทุกอาชีพเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรับราชการรัฐวิสาหกิจพนักงานบริษัทนะคะ ค้าขายนะคะ ตามตลาดนัดก็ออกได้เช่นเดียวกันนะคะ ขอเพียงมีสัญญาเช่าและก็เอกสารที่ชัดเจนนะคะ สนใจออกรถคันนี้ติดต่อหาเอิญผ่านเบอร์โทร 0971693884 แอดไลน์หาเอิญเบอร์นี้ได้เลยนะ ใช้เบอร์เดียวไลน์เดียวนะคะ คลิปนี้ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ จะมาอัปเดตตัวรถให้กับลูกค้าได้ชมอีกสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ